เรื่องนี้ทำเอาหลายคนรู้สึกผวาเลยนะคะเพราะว่าบางร้านอย่างร้านส้มตำเขาก็จะมีสากลงอักขระบางบ้านก็เป็นทรงแบบประหลัดขิกเลยแต่ว่ามีอักขระลงยันมาซึ่งก็เชื่อว่าสิ่งที่ลงยันมาแล้วเนี่ยน่าจะช่วยเสริมดวงใช่ไหมคะคุณผู้ชมแต่กลายเป็นว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เมียของคนคนหนึ่งต้องตายไปเพราะไอ้เจ้าสากลงยันอักขระอันนี้
อืม อืม
ผัวเนี่ยใช้สากลงยันตะบั้นตะบี้ตีเมียจนตายแล้วหลังจากนั้นก็ลากศพหวังว่าจะเอาไปอำพรางด้วยการโยนทิ้งน้ำค่ะ
อยู่ขอบขอบตรงนี้เลยครับลอยอยู่ขอบขอบมียายมาบอกว่ามีอะไรลอยอยู่ในน้ำก็เลยใช้โทรศัพท์ซูมดูมันเห็นเป็นมีคนกำมืออย่างเงี้ยเงยหน้าขึ้นก็เลยยังไงก็ต้องเหมือนเป็นคนแต่ว่าพอไปดูก็เหมือนตุ๊กตาแต่ว่าพอไปเห็นเนื้อเนื้อแขนเนื้อตัวน่ะก็เลยคนแน่ๆก็เลยรีบโทรหาไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาตำรวจ
คนแน่ๆเห็นเนื้อเห็นผิวแบบนี้ยังไงก็คนค่ะนี่คือคุณพงษ์พัฒน์ซึ่งเป็นคนพบศพคนแรกนะคะเขาเป็นพ่อค้าขายของอยู่ในตลาดค่ะบอกว่าช่วงเจ็ดโมงเมื่อวานเนี่ยยายโทรมาบอกว่ายายเจอเลยก็ไม่รู้ลอยน้ำมามาดูหน่อยพอมาถึงจุดเกิดเหตุมาอยู่ตรงนี้ก็เลยเอาโทรศัพท์ซูมไปดูถึงได้เห็นว่านี่เป็นคนค่ะคือตอนแรกก็ยังคิดว่าอยากให้เป็นตุ๊กตาน่ะซูมไปซูมมาเห็นลักษณะกำมือเงยหน้าเลยรู้ว่าเป็นศพแน่นอนแล้วนะคะก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองยโสธรพอเจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บกู้ร่างขึ้นมาได้ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเนี่ยคือคนที่โดนฆ่าแล้วก็เอามาโยนทิ้งน้ำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะอยู่ที่หนองน้ำสาธารณะด้านหลังตลาดสดบ้านน้ำโพในตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะร่างนี้นะคะเป็นร่างของคุณพวงเพชรอายุห้าสิบเอ็ดปีคุณพวงเพชรเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของชำที่ชาวบ้านย่านนี้ก็รู้จักกันค่ะเธอโดนตีที่ท้ายทอยยุบเข้าไปเลยคุณผู้ชมลักษณะที่โดนตีเนี่ยน่าจะเป็นของแข็งแน่ๆแล้วก็บริเวณหน้าแข้งทั้งสองข้างช้ำไปหมดเลยค่ะมีเลือดไหลมีร่องรอยช้ำตามร่างกายด้วยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่นานเต็มที่ไม่เกินครึ่งวันอันนี้คือดูจากลักษณะศพนะคะส่วนบริเวณคันหนองน้ำก็มีร่องรอยที่ต้นหญ้าล้มเป็นทางยาวเหมือนกับว่าลากอะไรบางอย่างหนักๆแล้วมันก็เป็นทางราบลงไปเลยแบบนั้นเลยคาดการณ์ว่าเป็นไปได้ไหมนี่นี่ลากจากไปตรงเนี้ยคือหญ้าเนี่ยมันมันราบเป็นหน้ากลองนะคุณผู้ชม
อืม
ตามรอยรูดรอยลากเลยเหรอ
ใช่เลยคาดการณ์ว่าเป็นไปได้ไหมว่าจุดเนี้ยลากศพลงไปแล้วก็เหวี่ยงทิ้งลงไปเลย
อืม
จะจมจะลอยไม่ได้สนใจแต่เอาลงทิ้งตรงเนี้ยแล้วถามว่าน้ำมันไหลไปไหนมันเป็นบ่อ
ก็ดิ่งตุ๊กลงไปนะ
โอ้ก็ดิ่งลงมาตรงนี้ไม่ได้ไหลหนีไปไหนเลยค่ะคุณผู้ชม งานนี้ญาติญาติตอนแรกเนี่ยงงเลยนะคะว่าเฮ้ยเขาก็ไม่เคยทะเลาะกับใครนะขายของก็ไม่ได้มีใครที่มาติดเงินแล้วก็ทะเลาะกันเลยไม่แน่ใจว่าไปบาดหมางอะไรกับใครไหมล่าสุดเจ้าหน้าที่ค่ะเขาก็เลยพยายามที่จะตรวจสอบนะคะได้กล้องวงจรปิดในตลาดมาโอ้โหทำเอาช็อกกันทั้งครอบครัวเลยเพราะว่าคนที่ลากมามันลากมาดื้อๆเลยคนนี้
นี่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  ใช่เหรอ
แล้วไม่ใช่ใครที่ไหนคนนี้คือตาเสวียนเป็นผัวค่ะอายุห้าสิบเจ็ดปีคุณผู้ชมช่วงสักเวลาประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งเสวียนเนี่ยเขาเดินลากรถเข็นมาไม่ได้ลากมากับแบบศพเปล่าๆนะเ
โอ้โอ้
อืม
พราะถ้าลากมาเป็นศพเนื้อติดพื้นเต็มไปหมดแน่นอน
ฮะ
เขาเอาใส่รถเข็นแบบรถเข็นผักในตลาดอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ลากมาเลยเอาผ้าคลุมมาด้วยลากมาที่หนองน้ำหลังตลาดแล้วก็โยนเมียต้มลงไปหลังจากนั้นเดินกลับ
อืม
รถเปล่าแล้วเห็นปะ
อืม
มีแต่ผ้า แล้วมาทิ้งกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอนี่มันคนทั้งคนนะเนี่ย ลากรถเข็นข้ามถนนกลับบ้านนอนเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะส่วนอาวุธที่ใช้ใครเห็นก็ตกตะลึงนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาใช้ในการทุบเมียจนตาย ไอ้สากลงยันนั่นแหละคุณผู้ชมอันเนี้ย
มันไม่น่ามีพิษมีภัยเลยนะ
คือเชื่อกันว่า พี่ต้นนี่มันน้องๆเบสบอลนะ
คือสากกระเบือนั่นแหละ
เออมันคือสากกระเบือแบบไม้เลยอะแต่ว่า
อืม
วัตถุประสงค์ที่ทำมันขึ้นมาคือเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองลงอักขระยันเอาไว้เพื่อให้เฮงเฮงปังปังแ
อืม ฮะ
อืม
ต่ที่ไหนได้ใครจะไปรู้ว่าผัวจะเอาสากกระเบืออันเนี้ยตีเมียจนตายเลยค่ะแล้วไอ้สากเนี้ยเสวียนคนเป็นผัวเอามาให้เมียบูชาในการขายของด้วยนะ
ก็ตอนแรกก็ดีดิ
หามาเองด้วยตั้งใจมาเป็นอย่างดีด้วยแต่ว่าสุดท้ายเอามาใช้ฆ่าเมียกระหน่ำตีทั้งร่างเลยค่ะ
คืออย่าโกรธกันนะที่
อืม
โหดมาก
บ้านเนี่ยอุปกรณ์ที่จะทำให้ตายได้อะ
ครับ
มีดไม้อันนี้จะเข้าใจเลยอะ
มีด อันนี้ชัดเลย
อืม
ไม่ใช้อันนี้ไม่รู้นะก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
เออ แล้วมันเป็นของทำมาหากินด้วยนะ
หรือว่ามันใกล้มือหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
บางคนเชื่อว่าเฮ้ย
ก็เป็นไปได้
มันมีอักขระสะกดสะกด
ลงยันเหรอ
เหรอ
โอ้
ประมาณแบบนั้น
เอออะ
จะไปสะกดยังไงทิ้งน้ำมันก็ต้องลอยขึ้นมาอยู่แล้วนะ
กดวิญญาณ
อืมแต่ว่าสุดท้ายหนีไม่รอดนะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยไปตามรวบตัวได้ครับ
ฮะ
ค่ะ
ผัวโหดคนนี้ถูกตำรวจตามรวบตัวได้ สารภาพสิ้นเลยนะครับ ว่าที่เอาสากเนี่ยทุบเมียจนตาย เป็นเพราะโกรธ โมโห เพราะอะไร แค่เมียด่าเท่านั้นเองครับ
เอ้า
ก็มีแต่กูจะทำอย่างนั้นกูก็จะทำอย่างนี้ผมก็
ครับ อืม
คือผมไม่รู้เรื่องอะไรผมก็นอนอยู่แต่ในห้องมาเป็นสองเดือนสามเดือนแล้ว
ครับอืม
เกิดการทะเลาะกัน
อืมใครจะทำร้ายใครก่อนนะครับพี่
ส่วนมากก็มีแต่เขานั่นแหละว่าจะ
อืม
ทำนั้นเนี่ย
อืม
พูดกูกูมึงมึงแบบเนี้ย
อืมเราก็ทนไม่ไหวใช่ไหมครับ
ครับ
อืมก็เลยหยิบสากตีเหรอพี่ ใช่ไหม อืม
นี่แหละครับคำรับสารภาพของเสวียนโคตรพงศ์คุณผู้ชมที่เป็นผัวโหดลงมือเอาสากเนี่ยกระหน่ำตีเมียจนเสียชีวิตเลยสารภาพว่า
เขาดูไม่โหดนะตอนเนี้ย
เออแต่เขาสารภาพว่าเขาตีเองเขาทุบเมียด้วยตัวเองเลยนะครับเอาสากลงยันอันนี้แหละกระหน่ำตีจนตายแล้วก็เอาศพไปทิ้งน้ำสาเหตุตอบง่ายๆเลยเมียด่าหยาบๆคายๆทนไม่ไหวฮะแล้วก็พฤติกรรมก่อนที่จะทุบเมียจนเสียชีวิตเนี่ยบอกว่าเมียเนี่ยขี้ระแวงคิดว่าผัวเนี่ยจะไปมีคนอื่นตลอดเวลาแล้วที่เลือกเอาสากลงยันมาก่อเหตุในครั้งนี้เพราะอะไรคล้ายๆที่พี่ต้นบอกแต่ว่าจะต่างไปนิดนึง
โอ้ อืม
ยังไงนะฮะ
ไม่ได้โดนสะกดอะไรฮะแต่เขาเนี่ยเลือกใช้สากลงยันเพราะต้องการจะให้ไอ้สากลงยันนี้สะกดวิญญาณเมียเอาไว้ด้วยครับนี่
โอ้
อืมของจริงเลย
แหละครับทำไมถึงถึงไป
เออ
อะ
คว้า
เออเออ
สากลงยันในเมื่ออาวุธมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับคุณผู้ชมก็กะว่าจะสะกดวิญญาณเมียทีเดียวเลยหลังจากจบชีวิตเมียลงไปต้องบอกว่าเรื่องสากลงยันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเพราะว่าคุณหารรักษาจิตบอกชื่อเต็มแล้วไม่คุ้นเนนแอร์
ใคร
อ๋อก็ว่าชื่อ
โอ้เรียกคุณด้วย
เนนแอร์
เออ
เออ
เออเนนแอร์คนนี้เนี่ย
อุ๊ยเขาก็มีเหรอ
เชี่ยวชาญคุณผู้ชมเรื่องคุณไสยมนต์ดำพวกนี้เนนแอร์จอมขมังเวทบอกว่าสากลงยันเนี่ยเป็นของขลังชั้นเลิศนะฮะทำให้รักทำให้หลงถ้าเกิดใครโดนเข้าไปจะไปรักคนอื่นไม่ได้อีกเลยครับ
เบือนะครับสากเบียร์การลงเลขลงยันนะฮะลงเลขลงยันแบบนี้เลยครับนะฮะเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ทำให้รักให้หลงไหลรักกูหลงกูนะครับลงอักขระให้เรียบร้อยนะครับนะฮะการลงเลขลงยันสากกระเบือแม่ไม้ นะครับ นะฮะเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ทำให้รักกูหลงกูครับ
นี่แหละครับ
อ๋อแล้ววิธีการทำรักกูหลงกูแล้วต้องลูบขึ้นลูบลงอย่างงี้เหรอคะ
เออแต่มันแปลกนะตรงที่ถ้าเกิดสากลงยันแบบนี้มันก็คือเหมือนกับทำขึ้นเพื่อเป็นเมตตามหานิยม
ไม่ตอนแรกพี่กิ้งอะคิดว่าเขามีสากลงยันต์เอาไว้เพราะว่าเขาขายของ
เข้าใจแบบนั้นเหมือน
เออ
ร้านขายชำ
กันเออแต่พอเนนแอร์บอกว่ามันให้รักกูหลงกูแบบนี้แล้วผัวโหดเอาไปทุบกะสะกดวิญญาณเมีย
เออ ค่ะ
มันคนละวัตถุประสงค์กันนะ
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
อันนั้นคิดเองเออเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าตอนสารภาพกับตำรวจน่ะพูดไปเรื่อยเบื้องต้นตำรวจสภ.ยโสธรนะครับแจ้งสองข้อหาหนักเลยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยขณะที่ป้าเพียรครับพี่สาวของเสวียนคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเสวียนน้องชายป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ชอบเก็บตัวในห้องมานานพฤติกรรมเนี่ยเก็บตัวแบบเนี้ย
เอ้า
สี่ห้า เดือนแล้วนะครับคุณหมอเนี่ยเคยบอกให้ญาติว่าจะต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะเพราะมีอาการหวาดระแวงว่าจะมีคนมาทำร้ายตลอดเวลาสรุปว่าไอ้สิ่งที่เสวียนบอกว่าเมียขี้ระแวงว่าคนจะไปมีคนอื่นน่ะ
อืม
มันขัดแย้งกับคำที่พี่สาวของเสวียนบอกเองเพราะพี่สาวบอกว่าเสวียนนั่นแหละเพราะอาการซึมเศร้าทำให้เขาหวาดระแวงตลอดเวลาครับ
อ่าหมอบอกคุณหมอบอกเป็นโรคซึมเศร้าให้ดูแลหน่อยตอนนี้เขาระแวงกลัวคนอื่นมาทำร้ายเขาต่อไปเขาจะทำร้ายคนอื่นให้ระวังหมอบอกค่ะทีนี้ก็บอกเมียบอกลูกให้เอาไปรักษาเขาก็ไม่เอาไปรักษา
โอ้
โอ้โฮ
ลงล็อกหมดเลยนะเพราะหมอ
อืมหงายการ์ด
เออ
เคยเตือนแล้ว
เหรอ
ค่ะ
หมอเคยเตือนว่าเขามีอาการซึมเศร้าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้จับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะทางที่ดีต้องไปรักษาเพราะว่าอาการมันจะรุนแรงขึ้นคือหนึ่งพอหวาดระแวงว่าจะมีคนมาทำร้ายตัวเองเนี่ยเขาจะเก็บตัวแล้วแต่ถ้าอาการมันยังอยู่ไม่รับการรักษาเขาก็จะรู้สึกว่าแล้วจะปล่อยให้คนมาทำร้ายตัวเองได้ยังไงก็จะมีพฤติกรรมเริ่มไปทำร้ายคนอื่นก่อนนี่แหละฮะ
อืม
คือพี่สาวไม่ได้หงายการ์ดให้บอกไม่ไม่ได้จับน้องนะ
เออ
เออ
แต่พี่เป็นคนเตือนครอบครัวแ
ครับ
ค่ะ
ต่ที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้ถึงเวลาไม่ได้พาไปใช่ไหมฮะ
เออพี่ พี่ก็บอกว่ายังไม่มีการพาเขาไปรักษาแต่อย่างใด
โอ
เออ้โรคซึมเศร้าถ้าเกิดตรวจพบว่ามีภาวะมีอาการเนี่ยคุณผู้ชมทางเดียวเลยที่จะดีขึ้นพาไปพบแพทย์เท่านั้น
จริง ๆนะ
อืม
เออทางเดียวเลยนะฮะ
น่ากลัวจริงๆนะ
อืม
คืออาการแบบนี้คือทำร้ายตัวเองก็ได้
ครับ
ทำร้ายคนอื่น
ทำร้ายคนอื่นอีก
ก็ได้เหมือนกันแต่ความสยองมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเขาใช้สากกระเบือที่ลงอักขระ
อืม
แล้วเขาก็น่าจะคิดเอาเองด้วยว่าพอลงยันต์ปั๊บน่าจะสะกดวิญญาณผีไม่มาหลอกงี้ใช่ไหม?
ไว้อะ คือคือจิตมันเตลิดไปหมดแล้ว
อืม
ความบ้าคลั่งของคนไม่ใช่กรณีนี้นะทั่วทั่วไปความบ้าคลั่งของคนมันปะปนในสังคมเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาปกติดีหรือเปล่าอย่างกรณีนี้ก็ใช่
อืม